แสงมาครับ
เป็นระเบียบนะครับ ในใจกว่า
บ้านเรียกพวกเราทีมกสิกรรมนะคะที่ขับเคลื่อนมาไปด้วยนะคะ
ก็อยากนำความรู้ไป
แต่ละท่านแต่ละท่านไปเรื่อยๆนะคะ
สองสาม เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดได้ อย่ามัวนั่งเฉยแปดคน คนหันหลังชนกันขอขอบคุณพี่น้องนะครับตำบลของเรานะครับก็
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของข้าพเจ้า
ใช้ในบ้านของข้าพเจ้า สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
ข้าวเอ๋ยข้าวสุก
ข้าวเอ๋ยข้าวสุก
โรงอื่นๆมาแก้ปัญหาเรื่องดิน
แต่เราไม่ให้ลูกเรียนในสิ่งที่เรารู้
ตรงไหมตรงไหมตรงไหม
พุทธจักรเมียพุทธ หัวพุทธจักรเมียผูกปะปะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ตอบแล้วก็ฟางกบ
ครับ
เหลือก็เราก็ห่มต้นไม้เดิมช่วยนะ
เหลือต้นไม้กี่ต้นเนี่ย เจ้าปลูกไว้อย่างต้นละ
ให้แม่ธรณีเลี้ยง
ก็
เป็นเรื่องการเจริญเติบโต
ไปแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันถ่ายเอาไปครับ จากไหน
อีกหนึ่งจุดที่
ภูเขาเลยฮะ
ไหนบอกว่าแม่
ตายแล้วคุณยากเลยเจ้า ให้ล้อมมา ออไหมล้อม บินมาครับนี่ครับ
เดี๋ยวจะมีบินโดรนค่ะเสร็จแปลงไหนเรามีบินโดรนไหม
พร้อม 3 2 1
สิ่งแรกเลยเรา จัดการแหล่งน้ำก่อนนะคะก็ ขุด สระขุดบ่อนะคะเพื่อรองรับน้ำนะคะด้านบนแล้วก็บ่อมีสองบ่อด้านล่างแล้วก็เชื่อมกับคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่
อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งน้ำเข้าทางจาก หลายๆอำเภอแล้วนะครับ
เอาละครับนาครับ
ไม่เป็นไรครับ น้ำเข้าที่เราก็
น้ำเข้าบ้านครับเข้าบ้าน
พอ
ไม่ให้น้ำมันออกไป
อันนี้ลงหน้าทำนะครับขุดไปเลยครับ
ระวังนะ ร่มด้วยนี่ โอ้โห
นี่สุดยอดไม่ธรรมดา สายชะลอน้ำนะครับ ระยะเป็นตัวกำหนดระดับ โอเคนะครับ อ๋อตรงที่มาเอื้องนะครับ ที่ ทุกสีด้วยสีเหลืองนี่โตมามันจะสีนะนะครับถูกสีนะครับ ได้นะครับเขาไม่ชอบอากาศ ดูนะขออนุญาตครับมาดูนะ มันก็เป็นธรรมดา แต่เราดู ดูยังไง โต ก็จะ
วิชาของปุ๋ยนี่คะ
ครับ
น้ำตาลมันจะไม่
แค่ได้ดีขึ้นเร็วขึ้น พอวันที่ 6 วันที่ 7 เรามา ไปเอามาหนึ่งกำมือแบบเนี้ยดี
อ๋อ นี่นะครับ น้ำเต็มคลองเลย
ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้จะง่ายมากนะคะของเขามีแบบนี้นะเอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเลย อ๋อค่ะค่อยๆหยอดค่ะ อีกค่ะ
นี่คือแลคโต น้ำเย็น1 ขวด จะได้ไหลหรือจะไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ เราสดชื่นด้วยลักษณะแบบนั้นเนาะ เราไม่เอาค่ะเราไม่เอา
ไปเรื่อยครับควรให้เข้ากันแล้วก็เติมอย่างเงี้ย
แต่ไปดูแบบของโอท็อปที่ว่าเอาไปใช้ นวดผมอ่ะ
งาอย่างเงี้ยค่ะงาดำแล้วก็มาหีบ
พี่เจี๊ยบเหรอครับพี่ๆหนาวไหมครับ สบายนะครับอากาศโอ้อันนี้สบายๆนะตรงนี้
ตั้งแต่ ผลิตทำสวยมากมันแพง
ให้ทำให้เรามีความสุขและไป
ปลูกป่า5ระดับว่า
เราเห็นเลยตอนนี้คือ
เราใช้กำลังไปเยอะหน่อย
โอ้โห
จุดน้ำลง
โอ้
ไปไม่ได้ถ้ามีปลาปิ
ทุกคนมาที่แล้ว
เราไม่ได้ติดกับ
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย
หนา5 เซน
ยกเลย
จุลินทรีย์เนี่ย มันก็จะไป ใช้ วิธีการย่ำขี้ยาบ่อหรือจำนวนครั้งนวัตกรรมชั้นสูงนะครับเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณ รุ่น
แดงเขาเอามาให้ครึ่งทางเลย
อยู่เมืองไทยนั้นมาปวดจึงตึง
เตรียมตัวแทนที่เซ้งของแต่ละกลุ่ม
ด้วยนะคะแล้วก็ ทำ
ให้ฝายนี้ไม่พังลงไป หลังจาก
ได้ตั้งแต่เท้าออกนะคะ แพ้น้ำส้มก็งดไว้
น้ำ
กิน cider ได้ไหม apple cider ได้ไหม ใช่ค่ะ
อ้าวอ้าว
ไม่ต้องไปลองสูตร
เสร็จเอามาคืนแม่ค้าได้นะคะ
อ้าวข้าวมา
เราไม่ได้กินแค่วัน สมบูรณ์ เดี๋ยวอะไรมันตก
แหว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ฟังอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก
สามัคคีเป็นพลังทำจุนแผ่นดินไทย